แต่คลิปหน้าเดือดมากเลยนะครับ เพราะผมมีความลับของแฟนพันธุ์แท้ Converse มาเฉลยให้ทุกท่านดูนะครับ
รองเท้าทั่วไปเนี่ยถ้าทำออกมาขายมือหนึ่งอ่ะ
ครับ
ใครจะทำให้พื้นสึก
ต้องมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน นี่คือคำถามผมถามว่ารองเท้า Converse ที่ทุกคนกำลังจะได้สัมผัส คือรุ่นอะไรครับ
ผมว่าทุกคนต้องเคยดูอะ
แต่ว่าเราจะไม่ให้คำธรรมดา
ช็อตเนี้ย
เราจะต้องมีการปิดตาด้วยครับ
ที่มันเป็นตำนานมากๆอะ
เอาละครับ พร้อมแล้วนะครับ ทั้ง 4 คนพร้อมแล้ว
ที่ผมได้ดูอันเนี้ยครั้งแรกอะที่พี่จัมเป็นคนตอบอะครับจากการคลำรองเท้าอะเป็นอะไรที่โคตรงงเลยว่าเขารู้ได้ไงว่ามันคือโมเดลนี้รุ่นนี้และเพราะอะไรเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นโมเดลอะไร
ตอนนี้นะครับ ด้านหน้าของผู้แข่งขันทุกท่าน บนโต๊ะจะมีรองเท้า Converse หนึ่งข้าง ใครที่สัมผัสเสร็จปั๊บจะตอบยกมือขึ้นเลย สัมผัสเสร็จปั๊บถ้าเกิดว่าคุณจับแล้วเนี่ยคุณรู้เลยว่ามันคือ Converse รุ่นอะไร ยกมือเลยนะครับ ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมครับ พร้อมแล้วครับ 1 2 เริ่มครับ เอาละครับ เอาละครับ ตอบครับ ตอบแล้วครับ ตอบแล้วครับ
เฮียเขาใช้เวลาแค่ประมาณ 5-7 วิเองอะ ในการที่จะตอบข้อเนี้ยคืออันเนี้ยผมมาดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลยว่ามันจะรู้สึกยังไงใช่ไหม คืออย่างในคำถามข้อเนี้ยก็ถามเขาให้เราอะลองจับโมเดลรองเท้าใช่ป่ะและก็ให้เราตอบว่ามันคือโมเดลอะไรซึ่งอันเนี้ยโคตรงงเลยผมว่าต่อให้เก่งแค่ไหนอะก็ควรงงนะว่าเขาใช้ sense อะไรทำไมเขาถึงรู้แล้วเขาใช้เวลาในการจับรองเท้าคู่เนี้ย แค่ประมาณ 5 วิเท่านั้นเอง เราไปดูกันว่าเขาจะตอบถูกไหม แต่ก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเขาตอบถูก
คนอื่นวางเลยครับ คนอื่นวางครับ คุณชัยพร คุณเร็วมากครับ คุณชัยพร เร็วที่สุดใน 4 คนนี้เลย ตอนนี้ 3 ท่านคุณทศวรรษ คุณปราด คุณอภิชิต เปิดตาแล้วนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ที่โพเดียมนิ่ง ๆ อยู่ตอนนี้ สายหน้าแล้วก็เหมือนกับแบบว่า โอ้โห แบบ ไม่รู้แหละ ออกเป็นยังไงไม่รู้แหละ
คือ รองเท้าทั่วไปเนี่ยถ้าทำออกมาขายมือหนึ่งอ่ะ
ครับ
ใครจะทำให้พื้นสึกครับ นะ
นั่นดิ
ใครจะทำให้พื้นสึกครับตรงนี้มันสึกเห็นไหมครับ
มัน
ถ้ามันไม่สึกมันต้องเป็นเส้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 น แต่ตัวนี้มันสึก
มันใส่มาแล้วเปล่า
มึงทำไมให้เซอร์
มันใส่มาแล้วหรือเปล่า
คุณจะเอามือสองมาให้ผมทายเลยครับเอามือหนึ่งน่าเอามือหนึ่งมากกว่าตัวลายรองเท้านะครับจะเหมือนธงชาติที่ทำให้ดูเก่า
เอาไม่รู้อ่ะ จับยังไงครับเป็นธงชาติ จับยังไงเขาเห็นเป็นธงชาติเลย สีอะไรรู้ป่ะ
มันเป็นลายธงชาติอเมริกัน
เป็นลายธง
คือถ้าอย่างตรงเนี้ยครับผมมาลองเอา Converse ลายธงชาติอเมริกาแบบเนี้ยมาลองสัมผัสดูตัวเนื้อผ้ามันก็คือผ้าใบนั่นแหละคือมันไม่สามารถบอกได้เลยว่าอันเนี้ยคือจะเป็นสีอะไรจะเป็นสหรัฐไหมจะเป็นลายธงหรือจะเป็นแบบ สีอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่พี่เขารู้มันงงมากๆอะ
อเมริกัน
ครับผม มันทำให้ดูแบบออกมาเก่าแล้วแบบมันเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ครับแบบมีรอยขาด
ยังไงออกเก่าตรงไหนอะตรงไหนเก่า
มีรอยขาดมีรอยตำหนิอะไรเงี้ยเป็นแล้วมันดูเนี่ยครับเนี่ยคือเนี่ยปกติพื้นอ่ะถ้าพื้นมันเต็มอะครับ
อ่า อ่า
เนี่ยมันจะไม่เรียบแบบเนี้ย
อ่า
แต่ตัวเนี้ยคือปกติรองเท้าทำออกมามันก็ต้องไม่ทำให้ดูเก่าให้ดูเซอร์แต่ตัวเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของมันครับ
เอกลักษณ์ที่มันทำให้ดูเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ถ้าผมเอารองเท้าที่ใช้แล้วมาให้คุณจับคุณจะโกรธรายการไหมฮะ
ยอมครับยอมผมยอมเลยอย่างนั้น
คุณจะยอมเลย
ยอมเลย
คือคุณกำลังคิดว่าไอ้ที่มันเก่าเนี่ยเพราะว่าน่าจะเป็นมือหนึ่งและเป็นรุ่นนี้เอาละชัยพรมั่นใจแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้น ตอบเลยครับตอบว่า
Converse All Star Chuck Taylor Star and Bar Smoke In ครับ
ตอบออกมาเรียบร้อยนะครับ คุณหันมาด้านนี้เลยครับแล้วคุณเปิดตาได้เลยครับ มองหน้าผมครับด้านนี้ครับมองหน้าด้านนี้ฮะมองหน้าผมด้านนี้ครับผมจะเฉลยแล้วครับว่ามันใช่หรือเปล่าครับ
พิธีกรอย่างปั่น
พิจารณามอง ตอบถูก เข้ารอบเลยครับ และนี่คือคำตอบครับ ถูกครับ
โคตรสุดที่เนี่ย
โอ้โห
เหนือคำบรรยายจริงๆ
เอาละเอาดู
ครับผม
เอาละฮะเปิดดูเลยนี่แหละฮะที่คุณจับคือรุ่นนี้ โอ้เซียนมาก
ปกติอย่างที่ผมบอกเลยครับถ้ารองเท้ามันใหม่มันไม่ค่อยทำพื้นล่างให้สึกแบบนี้
นี่คือเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตรายละเอียดนะฮะว่า
มันจะสึกเห็นไหมครับ
พื้นเนี่ยสึกเลย
เห็นไหมครับมันจะสึก
สึกเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าคนมาไม่รู้เนี่ยก็เหมือนกับรองเท้าที่ใส่มาแล้วเอาละครับแน่มากครับคุณเข้ารอบไปเลย
ซึ่ง
คือในคลิป recap อันเนี้ยผมต้องแบบขออนุญาตพี่จัมมากๆเลยนะครับ คือมันเป็นบทสนทนาที่ผมได้คุยกับพี่จัม เพราะว่าผมอะอยากรู้จริงๆว่าไอ้ข้อเนี้ยเขาตอบได้ยังไงทำไมเขาถึงรู้มันเป็นการสัมผัสเพียง5วิอะทำไมเขาถึงตอบได้ว่ามันคือรองเท้าโมเดลอะไรรุ่นอะไร อันนี้ผมต้องขอบคุณพี่จัมมากๆเลยนะครับที่ยอมให้แบบ เอาเรื่องนี้มาพูดเล่าสู่กันฟังได้นะครับ พี่จัมบอกคนที่รู้เรื่องนี้มีด้วยกัน2คนก็คือมี คนแรกอะที่รู้อะก่อนหน้านี้เสียชีวิตไปแล้ว <laughs> แล้วคราวนี้ไอ้เรื่องนี้ที่ผมไปถามเขาอะก็เพราะว่าผมได้ไปสัมภาษณ์เขาที่บ้านเขาใช่ป่ะ ผมก็เลยถามพี่แบบไอ้เรื่องเนี้ย ทำไมพี่ถึงตอบได้มันเตรียมหรือเปล่าหรือว่า ทำไมพี่ถึงรู้ว่ามันเป็นโมเดลนี้และรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย ความมหัศจรรย์ของการตอบคู่นี้คือมันค่อนข้างเรียบง่ายมากๆ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุณต้องบ้าระดับหนึ่งถึงจะทำแบบเขาได้แล้วก็ตอบแบบเขาได้ ซึ่งในตรงเนี้ยมันไม่มีใครอธิบายได้เลยนะว่า ทำไมเขาถึงตอบได้ หลังจากจบรายการเขาก็ไม่เคยออกมาพูดถึงว่าทำไมเขาถึงตอบข้อนี้ได้แบบนี้นะครับ โดยที่ผมคุยกับเขา พี่จำได้บอกว่า ก่อนที่เขาจะมาแข่งแฟนพันธุ์แท้อะความจริงเขาไม่ได้อยากมาแข่ง แต่คราวนี้รายการอ่ะติดต่อเขามา แล้วอยากให้เขามาลงแข่ง แล้วคราวนี้ พอเขารู้ว่าเขาจะต้องมาแข่งรายการแฟนพันธุ์แท้ปุ๊บอะเขาก็เลยไปเข้าช็อปรองเท้า ที่เป็นช็อปใหม่อะครับ เป็นช็อปแบบรองเท้ามือหนึ่งที่ไม่ใช่แบบ made in USA อะเป็นงานที่ขายตามช็อปอะ เกือบทั่วกรุงเทพเลย อันนี้คือคำตอบที่ผมได้จากพี่จำนะ แล้วพี่จำเขาก็ไปลอง ดูเทปย้อนหลังของพวกแฟนพันธุ์แท้ ว่าเขาอาจจะชอบออกคำถามแนวไหนบ้าง ซึ่งพี่จำบอกมันก็จะมีการปิดตา มีการ แบบทายจากกลิ่นหรืออะไรประมาณนั้นอะซึ่งเขาอาจจับทางว่ามันจะต้องเป็นแบบอาจจะมีการคลำเกิดขึ้น หรือการเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วตอบ เขาก็เลยคิดว่าทางรายการอ่ะไม่น่าจะเอารองเท้าปีเก่า หรือรองเท้ามือสองอ่ะมาในการ ถามคำถามแบบนี้ และในช่วงนั้นนะครับรองเท้าที่ออกมาที่อยู่ในช็อปอ่ะก็จะมีเจ้าตัวนี้แหละฮะที่พี่จำเขาไปลองจับแล้วเขาจำสัมผัสมันได้ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้รองเท้าตัวเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่ แต่ว่าตัวโมเดลของมันอ่ะจะเก่าอย่างที่เขาบอกก็คือพื้นมันจะสึก มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอยพื้นข้างใต้อ่ะมันจะไม่ได้เป็นเส้นเรียบแบบเหมือนรองเท้าที่เพิ่งผลิต คือเขาจะจงใจทำให้มันเหมือนเป็นรองเท้าที่ใช้งานแล้ว แล้วดูแบบเก่าๆมีความแบบโอโอนะครับ ซึ่งพี่จำเขาจับแล้วเขาจำได้เลยว่าสัมผัสเนี้ยตอนที่เขาไปจับมา ทั้งหมดทุกช็อปอะมันคือสัมผัสนี้มันจะมีเฉพาะคู่นี้คู่เดียว และตอนที่เขาบอกผมว่าที่เขาตัดสินใจตอบเป็น รองเท้ารุ่นเนี้ยคือ เขาคิดว่าการที่ ทีมงานอ่ะจะเอา Converse คู่หนึ่งมาให้เขาจับอ่ะตอนที่เขาโดนตั้งคำถามมาว่าแบบว่า กำลังจะมี Converse เอามาให้คุณจับนะและให้ทายว่าเป็นโมเดลอะไร ซึ่งเขาก็ตี scope ให้มันแคบเลยว่ามันน่าจะเป็นโมเดลนี้เลย เพราะว่าในช่วงเวลานั้นอ่ะตอนที่มีโมเดลพวกนี้ผลิตออกมา ซึ่งถ้าเขาจะเอามือหนึ่งอันนี้ที่พี่จำบอกผมนะ ถ้าเขาจะเอาของมือหนึ่งมาให้จับอ่ะมันตอบไม่ได้แน่นอน มันไม่มีใครตอบได้แน่นอน เพราะว่ามันไม่สามารถรู้สี รู้อะไรต่างๆได้ เพราะว่าแค่การจับอ่ะมันไม่สามารถบ่งบอกถึงสีหรือความพิเศษอะไรต่างๆนานาได้นะครับ แต่พอเขาถามขึ้นมาอย่างเงี้ยว่า เดี๋ยวเขาจะมีโมเดล รองเท้ามาให้จับปุ๊บพี่จำเขาก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นโมเดล รุ่นนี้แน่นอนก็คือเป็นตัวลายธงตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่รองเท้ามันเหมือนถูกใช้ไปแล้วนั่นเองนะครับ มันก็เลยเหมือนกับตัวเขาอ่ะมีคำตอบอยู่ในใจระดับหนึ่งแล้ว แล้วพอตอนที่เขาจับมันก็คงจะจำได้ว่า เอ้ย มันน่าจะเป็นรุ่นนี้แน่นอนและ ทางทีมงานไม่น่าจะไปหารองเท้ามือสองมาให้เขาจับแน่นอน เขาก็เลยเลือกที่จะตอบเป็นโมเดลนี้นะครับ อันนี้คือของที่ผมได้คุยกับพี่จัมนะฮะ ซึ่ง ข้อความมันอาจจะไม่ได้100%เท่าพี่เขามาตอบเองนะครับ แต่อันนี้ผมก็เอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าคงน้อยครั้งที่จะได้ยินพี่เขาพูดแน่นอน อันเนี้ยมันเป็นบทสนทนาที่ผมคุยกับเขาแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยแม่งว้าวมากเลยอะผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขา ถึงเจ๋งขนาดเนี้ยเขาเรียกว่าข้อเนี้ยถ้าไม่ใช่เขาผมว่ายากที่จะมีคนตอบได้ ซึ่งเขาทำได้และมันไม่ใช่การเตรียม มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะผ่านการคิดมาในระดับหนึ่งแล้วว่าในการแข่งขันเนี้ยเขาจะต้องเจออะไรและเขาจะทำยังไงให้เขาสามารถ เข้ารอบต่อๆไปได้ หรือว่าสามารถชนะในเกมเกมนี้ได้ ผมแบบโอ้โหแบบ respect ในความตั้งใจในความเจ๋งของเขาตรงนี้จริงๆครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลย คืออยากจะมาเฉลยตรงเนี้ยที่ผมรู้ข้อมูลแค่เล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเลยให้เพื่อนๆลองชมกันนะครับ ว่าคนบ้ารองเท้าอย่างเงี้ยผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะ ไว้วันหนึ่งถ้าผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่จัมอีกจะขอถามอะไรที่อยากรู้เพิ่มอีก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ยินจากปากพี่จัมเองนะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับพี่จัมสำหรับการที่ให้ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งผมไม่สามารถพูดได้ดีเท่ากับตัวพี่จัมแน่นอน และไว้วันหนึ่งผมจะได้ไปสัมภาษณ์เขาอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าเรามีโอกาส วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็ยังจะมีคลิปออกมาอีกนะครับ ฝากสนับสนุนเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวีดัตจ้า